เด็กๆทุกๆคน วันนี้เราจะมามาเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์สัตว์ประจำชาติไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายโดยการเต้นเพลงช้างกัน ขอเชิญเด็กๆทุกคนยืนขึ้นนะคะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายในเพลงช้างช้างช้างนะคะ สัญลักษณ์สัตว์ประจำชาติไทยของเราก็คือช้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูลีจะพาเด็กๆไปดูว่าช้างเนี่ยมีความสำคัญกับ ประเทศไทยของเราอย่างไรบ้างนะคะ
ปัจจุบันจัดเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ซึ่งช้างในปัจจุบันนี้เหลืออยู่สามสปีชีส์ได้แก่ ช้างแอฟริกา ช้างป่าแอฟริกา และช้างเอเชีย หรือที่รู้จักกันในชื่อของช้างอินเดีย เนื่องจากตราประทับที่ถูกพบในลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นการบอกว่าช้างถูกนำมาเลี้ยงเป็นครั้งแรกในอินเดียโบราณนั่นเอง ในประเทศอินเดีย ไทย พม่า และส่วนใหญ่ของเอเชียใต้ ช้างได้ถูกนำมาใช้แรงงานในทางทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถอนโคนต้นไม้ และการเคลื่อนย้ายซุง รวมถึงช้างมักจะถูกนำมาใช้ในการประหารชีวิตนักโทษ ในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดีย เป็นเวลานานนับหลายพันปีมาแล้วด้วย โดยช้างนั้นจะใช้เวลาในการตั้งครรภ์ถึง ยี่สิบสอง เดือน ซึ่งนับว่านานที่สุดในบรรดาสัตว์บกทุกชนิด โดยช้างจะมีอายุขัยอยู่ในช่วง ห้าสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตนั้น ช้างนับว่าเป็นสัตว์ที่มีส่วนสำคัญกับชาติและสังคมมนุษย์ และมีคุณงามความดีอย่างมากต่อสังคมไทย ฉะนั้นเราจึงมักจะเห็นตราสัญลักษณ์ ชื่อสถานที่ รวมถึงสิ่งอื่นๆ มักจะมีรูปช้างปรากฏอยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่ช้างได้เป็นสัตว์ประจำชาติของไทยนั้นเนื่องมาจากว่าช้างไทยในสมัยอดีตนั้น ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และประเพณีของไทย ตลอดจนมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง โดยช้างที่มีลักษณะเป็นมงคลตามตำรานั้น มักจะนำมาเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์อีกด้วยซึ่งในสมัยโบราณนั้นจะมีการใช้ช้างในการทำศึกสงคราม ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการสู้ศึกเพื่อเอกราชของไทยทั้งนี้ในแต่ละรัชกาลตั้งแต่สมัยโบราณนั้น ก็จะมีช้างซึ่งเป็นสัตว์ที่ช่วยเสริมบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์อีกด้วย และตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาที่ว่า พระพุทธเจ้าทรงเสวยราชเป็นพญาช้าง ที่มีบุญบารมีมากกว่า ห้าร้อย ชาติ จึงถือได้ว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนั่นเอง
ช้างนี่เป็นสัตว์ ประจำชาติไทยของเรานะคะ มีคุณประโยชน์กับประเทศชาติของเรามาตั้งแต่ ยุคโบราณกาลแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา ทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ระบายสีช้างนะคะ เด็กก็จะมีใบงานช้างใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำขึ้นมา แล้วก็ ระบายช้าง ระบายสีช้างเนาะ ตรงหัวตรงร่างหลังแล้วก็เท้าของช้างเด็กๆจะสังเกตได้ว่าจะมี อุปกรณ์การตกแต่งตัวช้างอยู่ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ ด้านหลังของช้างครูลีก็จะเอาเป็นสีเหลืองเนาะ และด้านตัวช้างครูลีเลือกสีฟ้า ครูลีเคยเห็นในนิทานก้านกล้วยอะค่ะ ที่ก้านกล้วยลำตัวจะเป็นสีฟ้า ครูลีก็เอาตามก้านกล้วยละกัน แต่ถ้าเด็กๆอยากได้สีอื่น สีชมพู สีฟ้า สีเทา สีดำ สีเขียวก็แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะ เราก็ระบาย เวลาเราระบายสีเราก็จะพยายามไม่ให้มันเลอะออกจากขอบสีดำของภาพที่เราว่าที่วาดไว้อย่างกับช้างเนาะ เราก็จะไม่ทำให้มันเลอะเทอะ เวลาระบายเราก็ค่อยๆระบายไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตรงขาช้างครูลีก็ใส่สีเหลือง เหมือนอย่างกับในนิทานก้านกล้วยนะ ในความคิดของครูลีก็อย่างนั้น อ่ะเด็กๆถ้าใครชอบสีไหนก็ใส่ตามสบายใจได้เลยนะลูกนะ เอาให้สวยงาม ใครทำใบงานเสร็จระบายสีเสร็จก็เอามาโชว์ให้คุณครูดูบ้างเนาะ คุณครูก็จะได้รู้ว่าโอ้โหเด็กคนไหนระบายสีสวยจังเลย เก่งจังเลย เดี๋ยวจะต้องให้คะแนนพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ถ่ายรูปให้ครูลีดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการจับคู่ภาพกับเงานะคะ ซึ่งอย่างอย่างภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพช้าง ที่สองสีเหลืองเนี่ย จะเป็นสิงโต ที่สามสีเขียว ก็จะเป็นงู ที่สี่คือแรดนะคะ ที่ห้าจะเป็นม้าน้ำ ให้เด็กๆสังเกตและก็โยงภาพเหมือน กับเงาที่เด็กๆคิดว่าอันมันเหมือนอันไหน ช้าง มีงวงยาวๆอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะ ให้เด็กๆโยงภาพไปหา ช้างนะอย่างกับสิงโต เด็กๆก็ดูสัตว์ตัวไหนที่นั่งแล้วหัว หัวจะฟูๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาสิงโตลากไปหา ที่เงาฟูฟูส่วนอีกอันนึงจะเป็นงู งูก็จะมีคอสูงขึ้นมา อันนี้ก็ลากไป ส่วนอันไหนที่ ที่มันมีนออยู่ข้างบนข้างหน้าก็เป็นแรดเนาะ เด็กๆก็ลากแรดไปหาเงาของมัน ส่วนม้าน้ำหางมันก็จะยาวๆม้วนๆนะคะ เด็กๆก็ลากม้าน้ำไปหา คู่เงานะของม้าน้ำเนี่ย อย่างนี้ถ้าใครทำแบบที่ครูลีทำนี่ก็ถูกต้องกันแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราก็ต้องจบกันแค่เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ